สวัสดีค่ะคุณเชิงชาย
คุณปวีณาครับ
เชิญค่ะ
กรณีแรกก่อนเลยนะครับน้องที่ถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชีเป็นบัญชีแรกแล้วก็นำไปเปิดบัญชีออนไลน์อีก5บัญชีมีเงินหมุนเวียน7ล้านบาททราบไหมครับว่ามิจฉาชีพเขาประกอบมิจฉาชีพอะไรครับถึงมีการโอนเงินมาถึง7ล้านบาทเนี่ยครับ
คืออันนี้นะคะเรื่องนี้มันก็มีสองประเด็นนะคะคือจริงๆแล้ววันนี้เข้ามา
ครับ
สองรายด้วยกัน
ครับ
รายนี้น้องอายุ15 นะคะเขาก็
ครับ
<coughs> น้องก็โดนหลอกไปเปิดบัญชีปัจจุบันเนี่ย มันจะมีกระบวนการมิจฉาชีพนะคะหลอกเยาวชนนะคะเราต้องเตือนภัยเลยนะ
ครับ ครับ
เปิดบัญชีนะคะ ผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้ก็คือ มันจะมีเหมือนกับว่าเป็นแก๊งนะคะ
ครับ
ที่หลอกเด็กอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยหลอกง่ายเพราะตอนนี้การประชาสัมพันธ์บางทีผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมไปเปิดละแต่เด็กเนี่ย
ครับ
นะถ้าเกิด ชวนเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็จะไปเปิดนะคะเพราะฉะนั้นการไปเปิดบัญชีเนี่ยเขาก็ เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะใน
ครับ
ลักษณะตรงเนี้ยนะคะก็คืออาจจะไป ให้คนโอนเงินมานะคะ ซื้อของรับซื้อของก็ได้
ครับ
นะคะคือลักษณะว่าเป็นบัญชีม้าก็แล้วกันนะคะที่ผิดกฎหมายทุกอย่างทุกประการเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเงินเนี่ยโอนเข้าเขาก็รีบเอาโอนออกนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
ตรงเนี้ยมันก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เกือบร่วม10 ล้านเนี่ย
ครับโอ้เป็น10ล้านเลยนะครับ
นะก็เชื่อมั่นว่า
ครับ
ค่ะก็เริ่มเชื่อมั่นว่า มันจะมีการออกหมายเรียกน้องเนี่ยอีกเยอะตอนนี้มันก็มีมา 4-5 จังหวัดแล้วนะคะสภ.
ครับ
แล้วนะคะแต่ละสภ.ก็แต่ละจังหวัดเลย นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นั้นก็คงจะต้องประสานกับท่าน จะพาน้องอะไรเงี้ยค่ะไปพบท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะคะ
ครับ ครับ
พาท่านผู้ช่วยผบ.ตร.
ครับ
แล้วก็ อีกเคสหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ
ครับ
อันนั้นก็คือให้ไปเปิดซิมการ์ด นะคะเปิดซิมการ์ดซึ่งซิมการ์ดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาไปเปิดบัญชีได้เขาก็เอาบัตรประชาชนไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะอันนั้นยิ่งหนักอย่าเลยไปเปิดต้อง 13 บัญช
ครับ ครับ 13 บัญชีคีรับ
ใช่แล้วก็ ตอนเนี้ยน้องอายุ16นะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่โดนหมายเรียกไป11รายแล้วนะคะ
ครับ
11 รายเนี่ย
คือ ครับเชิญครับ
ทั่วประเทศเลยค่ะมีทั้งเชียงใหม่พะเยาพิษณุโลกระยองพังงาอะไรเงี้ยภูเก็ตด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับหมายเรียกต่างๆที่แจ้งข้อกล่าวหามาแจ้งข้อกล่าวหาว่าอะไรครับพอทราบไหมครับ
ก็ มันก็หลากหลายนะคะกับโดน หลอกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะค่ะ
ครับก็คือเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมายถูกไหมครับ
ซึ่ง ค่ะ ใช่ทางหลอกทางผิดกฎหมายทั้งทุกอย่างนะคะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราวันนี้เราก็ห่วงใยเยาวชนของเรานะคะซึ่ง
ครับ
เด็กๆก็รู้เท่าไม่ถึงการ นะแล้วก็
ครับ
เป็นอะไรที่ประเภทที่หลอกง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองได้ทราบผู้ปกครองก็เช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่าเขาให้เงิน100
ครับ
200แล้วไปเปิดบัญชีให้เขาหรือไป
ครับ
เปิดซิมการ์ดให้เขาให้แค่ไม่กี่ร้อยไปเปิดให้เขาแล้วเนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะถูกดำเนินคดีกันอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ห่วงใยมากอะค่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับการเปิด ซิมการ์ดเนี่ยก็จะนำไปสู่การได้ข้อมูลส่วนบุคคลไปเปิดบัญชีออนไลน์เพราะว่าจะต้องมีการยืนยันรหัส OTP มาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ไปเปิดอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ แล้วก็เขาก็ถ่ายรูปหน้าด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะถ่ายหน้าด้วยทุกอย่าง
คือ ใช่การเปิดสแกนบัญชีครับต้องสแกนใบหน้าผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีครับมิจฉาชีพเนี่ย่
แกน ใช
น่าจะรู้วิธีในการเปิดบัญชีออนไลน์เป็นอย่างดีถึงไปหลอกน้องผู้เสียหายถึง2คนแล้วก็หลอกพ่อแม่ด้วยอันนี้ฝากคุณปวีณาเตือน่อีกครั้งหนึ่งครับว่าให้เป็นภูมิคุ้มกันกับบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองและน้องๆเยาวชนครับ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะก็วันนี้เราก็ห่วงใยนะคะต้องขอขอบคุณ รายการด้วยนะคะช่อง 5เนี่ยค่ะหรือว่า
ครับ
สื่ออาสาเพื่อประชาชนเนี่ยนะคะเพราะว่าเราก็ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองนะคะพ่อแม่แม้แต่ครูนะคะนั้นก็อยากที่จะให้ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนให้นักเรียนด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะว่าเราอย่าไปหลงกล นะไป เปิดบัญชีหรือว่าซิมการ์ดหรืออะไรก็ตามหรือว่าให้บัตรประชาชนใครให้ข้อมูลใครให้บัตรทะเบียนบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราสามารถที่จะเป็นกลายเป็นผู้กระทำความผิดได้เลยนะคะค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับครับคุณปวีณาครับท่านผู้ช่วยสุรเชษฐ์เนี่ยก็จะเร่งดำเนินคดีติดตามขบวนการนี้ใช่ไหมครับได้ประสานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะนั้นก็กำลังจะโทรศัพท์หาท่านเนี่ยนะก็รู้ เพราะว่าเราเพิ่งรับเรื่องวันนี้นะคะก็จะติดต่อประสานกับท่านผู้ช่วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์
ครับ
แล้วก็พาน้องแล้วก็พ่อแม่เขาเนี่ยค่ะทั้งสองรายเนี่ยไปพบเพื่อจะขยายผ
ครับ
ลนะคะก็จะมีอะไรรายละเอียดมากกว่านี้อีกนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ให้ได้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ทางตำรวจเขาสามารถที่จะดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมได้ค่ะจับกุมผู้กระทำความผิดได้ด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับเดี๋ยวความคืบหน้า5อาสาจะติดตามมานำเสนอให้คุณผู้ชมทราบต่อไปนะครับว่าบรรดาแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยก็ทำมาหากินอะไรกันถึงมีเงินหมุนเวียนเป็น10ล้านแบบนี้นะครับขอบพระคุณครับคุณปวีณาครับ
ใช่ ขอบคุณมากค่ะคุณเชิงชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ